เราต้องเป่ายิงฉุบ
อยากได้มืออะไรก่อน
อย่างน้อยเนี่ยมันต้องคุมจังหวะให้ได้ก่อน ผมว่าอยากได้มือกลอง
อ่ะมือกลองเอา
สบายครับผม ก่อน6 โมงตีประจำ
เฮ้ยตีกลอง
ตี 5
ก่อน6 โมงผมก็ตีประจำเลย
ตีอะไรอ่ะ
ตีระฆังอยู่ที่วัด
หลวงพ่อ
ได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน
ระวังหัวนมนะครับระวังหัวนม
ให้นั่นหัวไม้
เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้งวง ครับผม เอาละครับ ต้องขอต้อนรับคนนี้ก่อนเลยพี่ตู่ครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่ตู่กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วทุกคนหลังจากที่มา2 EP แล้วก็หายไปเลย
รักตู่
ตู่นี้นะ
ก็ใช่กับ FC ผม FC เขา
รักตู่ soundtiss
รักตู่ soundtiss
ต้องเน้นหน่อยวันนี้แขกรับเชิญแล้วครับพี่บอลพี่เจแปนพี่ชินจากบุฟเฟ่ครับผม
แป๊บนึงนะพี่เราเรียงกันมั่วเลยนะเมื่อกี้
เรียงมั่วเลย เรียงเลยอย่างนี้ เอามาฝั่งนี้บ้างครับพี่ปายแขกรับเชิญถาวรครับผม มาประจำอันนี้ครับพี่โปเต้กับพี่การครับจากวงมีน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอพี่นานเหมือนกัน
ครับผมก็หลังจากเทปนั้นก็ไม่ได้มาอีกเลยครับ
พอกันเลยชะตากรรมเดียวกัน
นะครับวันนี้
อะไร
วันนี้มาใครเป็นหัวหน้าทีมโอ้ยตรงมือกระซิบอะไรกัน
ต่อเลย
หัวหน้าทีมครับพี่เจแปน
ไปดิหัวหน้าเอา
หัวหน้า อันนี้คือผมเป็นหัวหน้าเหรอ
ใช่
หัวหน้าทีมมีคนครับพี่ตู่ครับผม
วันนี้เราเป็นหัวหน้าทีมนะฮะ
แล้วคือนามสกุลเขาคือก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยเก่งเรื่องร้องเพลงตู่ soundtiss และคือเอก voice และเรียน voice ประกวดมาตั้งแต่เด็กแล้วกูประกวดอะไรมาก่อน
ทำไมแปลนฟาวข้าวไง
แต่หลายๆคนเฮ้ยแต่ไม่ต้องห่วงคือเขาร้องเพลงได้อย่างผมเนี่ยคืออาจจะร้องเพลงไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเรื่องดนตรีนี่คือผมบอกได้เลยว่าทุกชิ้น
เล่นเป็น
เล่นไม่เป็น
วอร์มเสียงหน่อยโชว์เขา
โดโดโดแล้วโดอีก
คนละโดกันโดอะไรเนี่ยโดโดเรมี
วันนี้มาในเพลงอะไรดีกว่า
ของผมเป็นใจนักเลงครับ
พี่ตู่เพลง
อยากร้องดังๆค่ะ
ครับมาเลือกสมาชิกทีมเลย
มา
เป่ายิงฉุบ
เราต้องเป่ายิงฉุบ
อยากได้มืออะไรก่อน
อย่างน้อยเนี่ยมันต้องคุมจังหวะให้ได้ก่อน ผมว่าอยากได้มือกลอง
มือกลอง
สบายครับผม ก่อน6 โมงตีประจำ
เฮ้ยตีกลอง
ตี 5
ก่อน6 โมงผมก็ตีประจำเลย
ตีอะไรอ่ะ
ตีระฆังอยู่ที่วัด
หลวงพ่อ เฮ้ยต้องอวดหน่อยต้องขายหน่อยต้องขายหน่อยพี่บายให้เขาเลือกอ่ะ
จริงๆก็คือ skill มันก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็คือมีแฟนยังครับ
ไอ้นี่แน่เจ้าชู้
เขาคอมเมนต์มาให้เล่นเอาจริงก็เน้นสนุกผมเน้น feeling ผมแบบเน้นใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากได้แบบแนวอารมณ์ดีอะไรเงี้ยต้องเลือกผมแต่ถ้าหน้าตาดีต้องเลือกเขาใช่คือนอกจากผมหน้าตาดีผมบอกเลยฝีมือผมก็ไม่ดี
ไอ้ย่าเลือกมึงต้องอวดเขาสิ
ไม่อวดกูถมถุยไปเลย ลงไปเลยดันลงไปเลยตัวล่าง
อ่ะอันนี้ตัวแรก
พี่การครับ
พี่การครับ
สู้เขาหน่อยครับ
ขายของหน่อยขายของหน่อย
อารมณ์ไม่ค่อยมีแต่ฝีมือโอเคอยู่ครับ
เฮ้ยไปฝั่งนี้
เอ้ามึงเอาเลยเหรอ
เอาเลย
เขาเล่นอย่างงี้มึงเอาเลยเหรอ
โอ้โห ผมเป็นผู้ชนะผมต้องเลือก
เขา
ใครง่ายๆเลยสนิทกันมานานเคยเล่นกันมาอยู่แล้วและรู้จังหวะกันอยู่แล้วอะไรก็แล้วแต่คือส่งไปส่งมา
โต๊ะเสียบ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวะตึกโป๊ะ
ตึกตา
นี่จังหวะโต๊ะปึก
ตึกตึกตึกปะ
นี่ตัดสินใจเลือกง่ายเลย
เลือกผมไอบอลเลย
พี่กันครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ โอ้โห
ย้ายฝั่งเลยครับย้ายฝั่งนะครับพี่บอลไปฝั่งนู้นเลยพี่บอลไปฝั่งนู้นเลย
โอ้ยกูจะตีไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ต่อไปอยากเลือกมืออะไร
กีตาร์ไหม
กีตาร์ก็จะมีผมครับ
ผมครับวันนี้ผม
อันนี้อยากรู้เหมือนกันว่าเอ้ย skill เขาเป็นยังไงพี่โปเต้
ผมเรียนมากับจอห์นเมเยอร์เลย
เฮ้ยนี่กีตาร์เหรอ
เรียนภาษาอังกฤษ
โอ้ยเฮ้ยที่ภาษาอังกฤษเขาเก่ง
มาอันนี้เรา OR หรือว่าไปยิงชุบนี่
ไปยิงชุบ
ไปยิงโอ้โหจบเลยเหมือนล็อก
ขอเลือกพี่โปเต้ค่ะ
งั้นผมเลือก
ไม่ได้เลือกแล้วแหละต้องไปอยู่กับคุณแล้วแหละ
ใช่
ผมไม่อยากเลือกพี่อยู่แล้วจริง
ทำไมอ่ะ
มีทำวัดเช้าไหม
เฮ้ยเขามาแล้วตอนนี้ได้อยู่
อ่ะสุดท้าย
สุดท้ายครับมือเบสครับ
เอ้ยใครเนี่ยโอ้ยอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่จะเป่ายิงฉุบ
เหลือผม
กับน้องปายน้องปายยืนอยู่นี่โอเคถ้าถามคุณชินอยากเลือกทีมไหนระหว่างทีมนี้อะดูนะดู backup ผมก่อนนะกับทีมนู้นแต่งตัวมาให้อัมตรงนู้นคุณอยากเลือกทีมไหน
ผมเลือกทีมนี้ดีกว่า
คุณจะเลือกทีมนี้นะโอเคน้องปายล่ะเลือกทีมไหนทำไมขำถมถุยอย่างนั้นน้องปายเลือกทีมไหน
สองทีมเลยค่ะ
สองทีมเลยพูดแล้วนะมาเป่ายิงฉุบ
เอ้ย
อ่ะเราขอเลือกปายค่ะ
โอ้โหน้องปายโอ้โห
ความสดใสของเราทีมเราห่อเหี่ยวเลยอ่ะ
แต่ยินดีต้อนรับสู่ทีมผม
ครับผม
เอ๊ะ
ตั้งชื่อวงครับ
โอ้โหยากเลย
อันนี้เป็นโจทย์ยากเลย
คิดเลยค่ะพี่บอล <laughs> คิดเลย
เอาอะไรครับบอล
อ้าว อะไรก็บอล
คิดเลยค่ะ
มันชื่อวงอะไรก็บอลหรือเปล่าเนี่ย
มีชื่อในใจไหมครับ
ยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มจากตรงไหน
คณะสงฆ์ อิทธิบาทสี่ไหม
เฮ้ยได้
สี่คน
อิทธิบาทสี่มีอะไรบ้างนะ
ทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ใครเป็นทุก
เนี่ยเป็นทุกของกู
ตรุงไหม
ตรุง
วงแบบวงตรุงอ่ะ
มาจากไหนครับ
ไม่รู้มันมาแบบตรุงมันเหมือนจะมันหย่อนหย่อนอ่ะหนังย่อนอ่ะ
อ๋อเหมือนสาย
ย่อนหย่อนอะไรอ่ะ
กูชื่อวงพร้อมๆกันเลยนะ และวงของผมชื่อวงว่า อิทธิบาทสี่
ไม่ใช่อริยะเหรอ
มึงอริยสัจสี่
อะไรอริยะและวงของผมชื่อวงว่า อริยสัจสี่
ผมทุกข์
ผมสมุทัย
ผมนิโรธ
ผมมักจะล่มเสมอครับ นี่ไง มีคอนเซปต์มีคอนเซปต์
วงของพี่ตู่
เดี๋ยวก่อน
ผมตีกุมาร ผมตีกระทาจากสัง
โอเค
แป๊บนึงนะมึงอาศัยง่ายมาก ให้วงกูเป็น reference
ทำไมอ่ะเอาก่อนช่วงนี้นัวๆได้แล้วเนี่ย
มีเพลงประจำทีมไหม
มี
แต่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 
สี่กุมารหานกา ตีกระทาจากสังครับ
เราจะมีอะไรเป็นพิเศษไหมหมายถึงว่าโชว์พิเศษอะไรเงี้ย เป็นหลัก อ๋อ
ขึ้นแบบให้ sound มันแบบท้วงมาก่อนแล้วก็ทุ่มๆปุ๊บแล้วเราค่อยแบบ
ตู่สามารถแบบว่าแผ่ขันหมากได้ไหมแบบโพอะไรเงี้ย
ได้ เฮ้ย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 
เดี๋ยวเราเปิดเอามุก 3.2 แล้วก่อนพอมุก 3.2 เสร็จปุ๊บเอาตับใหญ่ เอาตับใหญ่ขึ้นมาตรงหัว intro ก่อน
ให้ โอ้ยเหี้ยไปครับ
เนฟมาหุ่น
ใช่ครับได้
เธอได้กับเขาที่จับเหนื่อยถึงแล้ว
ให้เธอได้กับเขา เธอต้องโชคดี พร้อมไหมฮะ
มา
พร้อมนะหลวงพ่อ
พร้อมแล้วหลวงพี่
ครับสวัสดีครับทุกคนครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงอริยสัจสี่ครับ
เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ มาเข้าวัดทำบุญกันลูกเอ้ย ปานาคำว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่าไปวัดแล้วก็ไม่เป็นไร อทินาเขาว่าห้ามลักทรัพย์แต่ตำรวจไม่จับนี่ก็ไม่เป็นไร กาเมเขาว่าห้ามมีชู้แต่ถ้าเมียไม่อยู่อันนี้ก็ไม่เป็นไร ข้อ4เขาว่าห้ามโกหกแต่ถ้าพูดไม่หมดนี่ก็ไม่เป็นไร ข้อ5เขาว่าห้ามดื่มเหล้าแต่ถ้ากินไม่เมานี่ก็ไม่เป็นไร เขาเลยปฏิญาณตัวกับตัวเองเอาไว้ว่า ศีลไม่ต้องภาวนาเพราะข้าเนี่ยมันใจนักเลง เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงไม่ปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมทุกและตัดสิน ว่าขันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่จะไม่เอา ขอโทษที่ลืมเนื้อด้วยนะฮะ โซโล่ จะยอมไม่สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกฟันแล้วทิ้ง เรานั้นมันไม่ใช่ผัวตัวจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้เอาดี ให้เธอได้กับเขา สักสองสามที อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยเดาได้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอให้เอา ว่าต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไป ให้เธอได้กับเขาแล้วจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยเราได้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา เฮ้ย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  จวดพี่น้อง ที่เธอไม่เอา
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเพลง
เอาอีกวง
ว่าณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ที่พักใจณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้ซ้ายทันใจไร้สู่เรา กราบสวัสดีผู้มีเกียรติทุกๆรักทุกท่านนะครับ วันนี้เราวงอริยสัจสี่
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจะล่มเสมอนะฮะ เราต้องขอลาไปก่อนฮะไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับถ้าชาติต้องการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเราวงสี่กุมาร
แต่
ยัง
เฮ้ยนึกเขานึกว่าเขาซ้อมเพลงนี้มาด้วยนะ
อุ้ยเขาทำลายสมาธิลืมเนื้อแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นมึงมุ่งตีไปถึงไหนเนี่ย ไอ้ที่นี่เขาซ้อมมาแค่นั้นเหรอ เทมโปเขาเป๊ะมากเลย
5 6 7 8 9มามา มามามา ได้ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวนะแล้วไม่มีใครตีกลองเป็นกว่ามันเลยใช่ไหม
ยอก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 
เนื้อเพลงกระเจิงหมดแล้วเนี่ย
เอาถ้ามือเบรกกูเป๋เลย
สูงเลยอ่ะ
มาเลย
โอ้ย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  โอ้ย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 
โอ้ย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 โอ้โหเต้นมันมากนะคนนั้นน่ะ เฮ้เฮ้โอ้ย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  จาดาดาดำจาดำจาดำจาดาจาดาจาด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 าจาดำจาดำจาดาดาดา ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้งถนนก็ดูแปลกไป หัวเราะได้จนสุดทางโลกช่างสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมาย ไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันและกันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันสุขใจ รู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี ว้าวว้าวอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมาย ฉันจะร้องให้ดังๆ เพราะฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป ฉันขอแค่เพียงสักวัน ให้ฉันได้ทำอย่างใจ ให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันสุขใจ ฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ ว้าวว้าว ยังไงเฮ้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  จา ดีดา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  จา ดีดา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  อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมาย ฉันจะร้องให้ดังๆ เพราะฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป ฉันขอแค่เพียงสักวัน ให้ฉันได้ทำอย่างใจ ให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันสุขใจ ฉันขอร้องมันออกมา ฉันสบายใจ ว้าว จาดาดาดัมจาดัมจาดัมจาดาจาดาจาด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 ัมจาดัมจาดัมจาดาดาดา เต้นพร้อมกันค่ะไปจาดาดาดัมจาดัมจาดัมจาดาจาดาจาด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 า จาดัมจาดัมจาดาดาดาเก่งมากค่ะ อ่ะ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 อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ ขอบคุณค่ะ
โคตรเท่
ซ้อมมากี่วันเนี่ย
ซ้อมตีกลองเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยมันทั้งวงเนี่ย
อ๋ออะไร
ทั้งวงเนี่ยซ้อมมากี่วัน
ฮะ
ทั้งวงเนี่ยซ้อมมากี่วัน
กี่นาทีดีกว่า
โยนอีกทีโยนอีกที
โยนอีกที
โยนอีกที
เดี๋ยวว่าโยนไม้กลองเลยคงไม้กลองก็ทำได้
ไหนควงสิ เอามาถามความรู้สึกกันดีกว่าครับ
เนี่ยเอาวงนี้ก่อนเลยวงนี้ก่อนเลย
สี่กุมารครับผมอุ้ยสนุกสนุกครับผมสนุกมากเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นอ่ะเพราะว่าไม่เล่นกีตาร์นานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมาเจอทุกคนอะไรเงี้ยทุกคนเล่นดีมากเลย
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอด
แล้วพี่บอลน่ะพี่บอลรู้สึกไงได้มาแบบมาตั้งวง
รู้สึกว่าโอ้โหจริงๆไอตอนที่เราซ้อมเนี่ยคือแบบเราซ้อมนิดเดียวที่เหลือเราไปเดินเซ็นทรัลกันก็ได้
ใช่ใช่
คือแบบผมไม่คิดว่ามันแบบเราจะพร้อมกันขนาดนี้เหมือน EP นี้มัน EP แรกจนถึงตอนนี้เหมือนเราเล่นด้วยกันมาตลอดปกติถ้าเกิดผมไม่อยู่กับพวกคุณอ่ะผมก็ต้องรอแบบตึกป้าตึกป้าอะไรเงี้ยจริงๆผมไม่เป็นคนตลกเลยผมตลกไปได้เลย
น้องปายอ่ะ
สนุกดีค่ะตลกดี
เฮ้ยตีน้องปายนี่กั้นขำอยู่เมื่อกี้ตอนเล่นเบสกั้นขำอยู่
แบบว่า arrange เยอะด้วยแล้วก็แบบว่ากลัวลืมท่อนแต่ว่าหันไปมองพี่ๆก็จำท่อนได้
พี่บอกไงว่าให้เราลง C ปุ๊บพอลง C เซเว่นพอเซเว่นปุ๊บไปซื้อน้ำพี่ขวดนึงไง
ไอ้บ้านั่นมันเซเว่นเซเว่น
โอ้ยหน่อยโอ้ยนิดนึง
แป๊บนึงนะคือมึงเล่นมุกแต่ทีมมึงไม่ช่วยแห่ทีมฝั่งกู3ตัวเนี่ยแห่อยู่อย่างงี้ ทีมมึงไม่แห่ไม่เฮ่ออะไรเลย
ช่วยกันช่วยกันน้องเขาทางนี้ไงใจเขาแห้งไงเราเห็นไหมสวยเขาสวยๆอย่างงี้
ต้องสอนนี่
เมื่อกี้ได้ยินน้องปายนะครับบอกว่าถ้าลืมโน้ตเนี่ยหันไปมองพี่ๆไม่หันไปแล้วมันไม่ยิ่งลืมหรอ
มันไม่ยิ่งหา
แต่หันไปแล้วเจออะไร
นี่ส่งสัญญาณไง
สัญญาณ
เอาลองงี้อ่ะลืมโน้ตหันมามองพี่บอล
ลืมโน้ต ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาก็ไม่บอกเนื้ออะไรไม่บอกโน้ตไม่บอก
อยู่
บอกไง
บี
จุ๊บบี
มันมีส่งซิกหมดล่ะแฟดแฟดดินแดงดินแดง
เอามาพี่ตู่บ้างครับไม่ได้มานาน
ก็ดีใจมากค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่แบบว่าได้พี่ๆมาช่วยเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็แบบนานๆทีจะได้มาร้องเพลงแล้วก็ได้เจอคนเก่งๆก็เลยรู้สึกว่าแบบดีใจมาก จบ
แต่ว่าเป็นวงที่พร้อมที่จะประกวดนะถ้าสมมุติแบบว่าตั้งวงอ่ะมีการประกวดแบบว่าคนที่มาในรายการแบบทุก EP แล้วมาประกวดกันนะผมว่าทีมเนี้ย
แชมป์
ไม่เข้ารอบแน่ๆ
เข้ารอบที่แหมครูสลาก็
เอามาพี่เจแปน
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมเองอะคือแบบไม่ได้เก่งเรื่องการร้องเพลงแต่ว่าพอมาแบบเจอแบบคนที่อยู่ในทีมแบบช่วยอะช่วยพยุงกันหวบหวบหวบมันก็ไป
ทำไมมันหวบมันต้องขึ้นเด้อ
พยุงมันก็ช่วยดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้น
เอามา
แต่ผมรู้สึกว่าวงเราเหมือนทำให้ผมฝึกสติ
เฮ้ย
เจริญสติ
เจริญสติด้วยและสติในการเล่นดนตรีด้วย
ทำไมเพราะอะไร
เหมือนนักร้องแบบลืมฮุกบ้างลืมอะไรบ้างบางทีนะคือแบบมันจะเข้าฮุกอยู่แล้วอะไอ้ที่ไปเข้าอีกท่อนผมต้องเปลี่ยนบู
คือเขาเรียกว่าการ entertain บนเวทีเนี่ยมันจะตามสคริปต์เป๊ะๆไม่ได้แล้วก็ต้องดูตามหน้างาน
ดู energy คนดู
ถูกต้องเว้ยเราสมมติจังหวะท่อนนี้ไม่น่าจะเข้านี้เราเปลี่ยนไปอีกฮุกนึงดีกว่าเขาจะได้เขาก็ต้องสลับขึ้นมา
ครับพี่การครับ
ก็ดีใจครับดีใจ
ตลกไหมฮะที่เราเล่นกันสนุกไหม
ฝืนตลกครับเราเล่นดีใจครับดีใจที่ไม่ต้องเจอกันอีกแล้ว
ดีใจที่เพิ่งเจอกัน
ดีใจที่อ๋อดีใจที่เพิ่งเจอกันอ๋อพูดผิดครับพูดผิดเรียกว่าเป็นการฝึกให้รู้จักปรับตัวครับให้เข้ากับท่อนที่เปลี่ยนไป
แล้วพี่อิดอะมาอยู่วงผมเป็นไง
entertain อยากเล่นด้วยกันอีกนะจริงๆ
อยากเล่นอีก
ใช่
ยังไม่เข็ดเหรอ
ไปคาเฟ่ไงเราเน้นฮาสายฮาครับสุดท้ายครับเอาฝากช่องทางติดต่อกันหน่อยครับผมพี่โปเต้พี่กันครับ
ก็วงมีนนะครับผมตอนนี้น่าจะปล่อยซิงเกิลไป2ซิงเกิลในเดือนตุลาครับ
ปานา
อีกเพลงนึงชื่อติปาตา
ชื่อเพลงว่าคนจะลานะครับแล้วก็โสดมากนะครับ2เพลงนะครับเป็นเพลงสนุกหมดเลยนะครับฝากทุกๆคนไปด้วยแล้วกันนะครับ
ก็ผมยังว่างนะครับ
คนโสดยืนอยู่ตรงนี้โสดมากเลยทักมาจีบได้นะ
ถ้าคนจะลาก็คือลาคนจะไปก็คือไป ก็ได้ไหนทำฉันเสียใจ
ไปติดตามกันครับผม
แล้วก็วงมีนะเร็วๆนี้
เฮ้ยวงพี่นี่คือเวลาเขารับสมัครแบบนักดนตรีอะไรเงี้ยเขาเอาแบบว่าตารางหมักฮอตไปด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ได้ตารางหมักฮอตเขาก็ฝากแก๊งของผมเนี่ยแก๊งบุฟเฟ่ แล้วก็มีช่องส่วนตัว ช่องผม MB Official ครับผมติดตามกันได้เลยคอนเทนต์สนุกเฮฮากันนะครับ
ครับแล้วก็ช่อง iPan Channel ครับผม แล้วก็
ฝากเพลงใหม่เลยครับรักนะครับแต่ไม่กล้าบอก
เฮ้ย
รักนะครับแต่ไม่กล้าบอก จะพูด
จะพูดยังไงใจเมื่อใจ
ไอ้เฮียจ้างเป็นแดนเซอร์หน่อยดิ
ไม่ได้คุณมือกลอง
ไอ้เฮียย้ายซะแล้ว
น้องปายน้องปาย
ค่ะก็ฝากวงวีนี่ด้วยนะคะ แล้วก็มี stream อยู่ช่องทาง Twitch ค่ะ ชื่อช่องปายปายพีพีค่ะ
เอามาพี่ตู่ครับผม
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีช่องยกกำลัง แล้วก็ช่องแต่งหน้าช่อง soundtiss นะคะ แล้วก็ช่องไลฟ์สไตล์ช่องเฟซชิพาย
พี่อินนะครับพี่
ผมครับ ช่อง rubsarb โปรดักชั่นนะครับ แล้วก็ช่องส่วนตัวของผมกับจอช่องสัปดาห์7ลงคลิปทุกวันเป็น vlog นะครับ แล้วสุดท้ายครับ ฝากช่องยกกำลังอีกครั้งครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่มาวันนี้ครับผมสนุกมากสนุกมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กด sub กดไลค์กันนะครับ ถ้าชอบอะไรคอมเมนต์ข้างใต้เลยนะครับ อย่าลืมไปกด sub พี่ๆทุกคนแล้วไปติดตามผลงานด้วยนะ ไป สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ